สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเกี่ยวกับการแปลงไฟล์จาก Word เป็น PDF นะครับ ในกรณีที่ในเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราไม่มีโปรแกรมแปลงไฟล์ PDF แล้วก็หรือเราอาจจะหาโปรแกรมแปลงไฟล์ PDF ไม่เจอนะครับ หรือโปรแกรมแปลงไฟล์ PDF ของเราหมดอายุนะครับ เราจะมีวิธีการแก้ไขมันยังไงนะครับ ในที่นี้เราก็ต้องไปพึ่งอาจารย์กูนะครับ อาจารย์ Google นั่นเองนะครับนะเข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ จากนั้นพิมพ์เข้าสู่เว็บไซต์ Google หลังจากเข้าสู่เว็บไซต์ Google เสร็จแล้ว ให้เราทำการพิมพ์ว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนไฟล์อะไรเป็น PDF นะครับ ในที่นี้ยกตัวอย่างเป็นต้องการเปลี่ยนไฟล์ Word เป็น PDF เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วจากนั้นก็กด Enter Search ครับ เห็นไหมครับ พอ Search เสร็จปุ๊บ จะเห็นว่าขึ้นมาเลยว่ามีหลายเว็บไซต์มากที่ให้เราสามารถแปลงไฟล์จาก Word เป็น PDF ในกรณีที่เป็น Excel เช่นเดียวกัน สามารถทำได้เหมือนกัน เลือกสักเว็บหนึ่งเป็นเว็บที่ 2 แล้วกัน เว็บแรกก็ได้นะครับพอคลิกเข้าไปนะครับ หน้าเว็บไซต์จะเข้ามาสู่หน้าของแดชบอร์ดหรือหน้าของเว็บที่จะทำการเปลี่ยนไฟล์ของเราให้เป็น PDF แต่เข้ามาแล้วสังเกตครับจะมีทุกเว็บไซต์เมื่อเข้ามาลักษณะจะคล้ายๆกัน ให้มาคลิกเลือกไฟล์เขาจะมีปุ่มให้เลือกไฟล์นะครับ จากเครื่องเพื่อที่จะอัปโหลดขึ้นมา เราต้องการที่จะแปลงไฟล์ไหนให้ไปอัปโหลดไฟล์นั้นขึ้นมานะครับ เลือกไฟล์ Desktop เลือกมาสักหนึ่งไฟล์แล้วกด Open พอเลือกไฟล์เสร็จกด Open เสร็จ ตัวหน้าเว็บจะทำการอัปโหลด แล้วก็แปลงไฟล์ให้ หลังจากแปลงไฟล์เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นชื่อเป็นชื่อเดิมของเรา แต่ไฟล์เปลี่ยนเป็น PDF แล้ว จากนั้นคลิกที่ดาวน์โหลด เพื่อดาวน์โหลดไฟล์ PDF กลับลงมาเก็บไว้ที่เครื่องเรา เห็นไหมครับ ดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้ว เท่านี้เราก็ได้ไฟล์ PDF แล้วนะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องพึ่งโปรแกรม ในการที่จะแปลงไฟล์อย่างเดียว นะครับ ในกรณีที่เราต้องการที่จะแปลงไฟล์ แต่บังเอิญโปรแกรมแปลงไฟล์ PDF ของเรามันมีปัญหา หรือเราหาไม่เจอ เราสามารถใช้วิธี แปลงไฟล์ออนไลน์ได้ ดังเช่นวิธีการที่ผมแนะนำไป โอเคครับ ขอบคุณครับ